เอ้ย มาเบิ่งผู้ลางคนลดหุ่น นี่ค่ะ ฝรั่งสดจากสวน แซ่บกรอบพร้อมจ้า เพิ่นให้ซิมพร้อม ซิมจะว่าอิ่มแอ่แป้พี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ค้ามาเที่ยว
นางเอกมาเที่ยว
สวนฝรั่งค่ะ สวนฝรั่ง
สวนฝรั่งนะคะ สวยงามมาก
ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ฝรั่งจริงๆ นะคะ
หน่อไม้ฝรั่งมาแต่เดือดหัว
เห็นไหมคะ ขายหน่อไม้ฝรั่งกับมาเที่ยวสวนหน่อไม้ฝรั่ง ว่าซั่น มันบ่แม่นหน่อไม้ฝรั่งก็ยังว่า มันคือฝรั่ง หมากสีดาน่ะนะ หมากสีดาน่ะนะพี่น้อง พู้นน่ะ นางแบบ โอ้ย อ่อนซ้อนคักนางแบบ
เร็วๆ พู้นน่ะ เต็มอยู่พู้นน่ะ
นี่ค่ะ ไปเบิ่งสวนอันฝรั่งเนาะค่ะ สวนฝรั่งไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ มาฮอดสวนแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นปลูกกันเสริมเนาะค่ะ เพิ่นปลูกบักฮุ่งเสริมพร้อมเนาะค่ะ นี่เนาะ เพิ่นห่อ อันนี้วิธีห่อเพิ่นเนาะค่ะ ห่อเพิ่นมีกระดาษพร้อมเนาะค่ะ นี่ค่ะ วิธีห่อเพิ่น มีถุงยางรองข้างในติ แล้วก็กระดาษ กระดาษห่อทางนอก เออ เพิ่นเฮ็ดดีเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีแม็กติดพร้อม เฮ็ดดี เฮ็ดดี นี่ค่ะ อุ้ย อ่อนซ้อนบักฮุ่งเพิ่น งามเด้อค่ะ สดจากสวน มื้อนี้มาได้โอกาสมาเที่ยว สวนฝรั่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นปลูกหลายไร่อยู่ค่ะพี่น้อง ย่างจนบ่ทั่วละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกก็มีนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย บักฮุ่งเพิ่น เอ้ย มาเบิ่งผู้ลางคนลดหุ่น นี่ค่ะ ฝรั่งสดจากสวน แซ่บกรอบพร้อมจ้า เพิ่นให้ซิมพร้อม ซิมจะว่าอิ่มแอ่แป้พี่น้อง พู้นน่ะ นี่ค่ะ สดจากสวนค่ะ
เดี๋ยวสิบอกอีแดงน้อง กูเอาไปให้ยายแดงอะเด้อ เราฝากให้ยายแดงหน่อยเดียว
เดี๋ยว
แดงพ่อไม้บ่
เดี๋ยวแดงร้านค้านั่นละ
โอ้ แดงร้านค้า โอ้
เออ ไปหาถุง ไปที่ไหนก็เบิด เบิด บ่รับมาไว้เฮาจักเทื่อ
ค่าถุงห่อนะ
ข่อยไปซื้อแล้วเบิดเป็นถุงปุ๋ยอยู่ตัว บัดนี้เบิดเอามาเด้อ สี่มื้อเมื่อไปบ่ทันเอา
มื้อนี้มาลักกินบักสีดา แล้วก็สิมาลอยบักฮุ่ง
เบิ่งบักฮุ่งเพิ่นพี่น้อง มึงดู พู้นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งดก
น้อง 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 ป๊าด ทั้งยาวทั้งใหญ่ พวกบักหุ่งเพิ่น
บักหุ่งค่ะ บักหุ่ง
เขาสิละ
นี่แม่อยากได้พันธุ์อันนี้แม่ พันธุ์บักอือแม่คือดีแท้ เออ เพิ่นให้มาติ บ่มีอันพันธุ์ปลูกบ่ฮะ
เฮ็ดแนวนั่นล่ะ
ติ
เอามาฝาก
โอ้ย คันเจ้าปลูกเจ้าก็สิได้ขายแล้วนี่
เพิ่นมาแวะเอาบักสีดาไปหาเมียเพิ่นอยู่อุดร
มื้อนี้มาซื้อ
เอาของมา
ฝรั่งค่ะ มาซื้อฝรั่ง
ผู้หนึ่งเอาไป ผู้หนึ่งเอามา ผู้หนึ่งเอามา เอาไป
นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ สวนเพิ่น
มีหยังก็แบ่งๆ กันขยายพันธุ์
คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า